รอบนี้มา200นะคะ รอบนี้เราได้ไปตัวเดียวเราพอเลย <laughs> พอใจในสิ่งที่มีนะคะ อยู่กับสิ่งที่มี <laughs> ไม่ใช่ไปตายข้างหน้าอีก มันจะอันตรายเกินไป 1.5 2 ดีกว่า เผื่อดี พอดัน2ปุ๊บไม่เข้าเลย เฮ้ย ได้มา เรามาให้นะ200โอเค500ก็พอใจแล้วเนี่ย เอาจริง500ก็ได้300นะ มา200เอง อุตส่าห์จะมาเผื่อฟุกได้ซะหน่อย โอเค เก็บตัวเล็กนะคะ <laughs> แต่เขาก็ตีตัวใหญ่เข้าอยู่นะ ตรงนี้ไม่เข้าสักตัวหรอ โอ้โห ลงเลยทีนี้ อะไรที่เราเลือกมักจะตีไม่เข้า ปัดโธ่ชีวิต ไม่เข้าเลยจ้า ไปไม่ทันตัวเล็กเนาะ เมื่อกี้แบบไปถึง460แล้วว่า จะได้ว่ะ โอเค500แล้วเนี่ย340นะ เอาแบบชิวๆเราไม่อยากเครียดพอค่ะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย